อยู่มาประมาณ10 ปีแล้วครับยังขายไม่ได้
10 ปี
ทีโอ
ครับ
คุณออฟ
ฮะ
คุณเห็นอะไรครับ
เป็นผู้ชายยืนมองอยู่ตรงนี้ครับ
มีผู้ชายยืนมองอยู่ตรงนี้
ครับผม
ด้านนี้นะด้านนี้นะอยู่ไหนครับตอนนี้เขาอยู่ไหน
ตรงนี้ฮะ
อยู่ตรงนี้ ไหนเขาทำอะไรอยู่ตรงไหน
แล้วก็นั่งอยู่ฮะนั่งกอดเข่าอยู่
นั่งกอดเข่าอยู่ยังไงครับทีโอทำท่าให้ดูหน่อย
จังหวะที่ก้าวเท้าเข้าบ้านหลังแรก คือก้าวไปปุ๊บแล้วก็เจอเลยผู้หญิงยืนอยู่ตรงบันได
ดวงวิญญาณครอบครัวเนี้ย มีผลไหมที่ทำให้ขายไม่ได้